ขายไหม
ใช่ละไม่ละบ่
ใส่ใส่ได้
เอาโวยเบิ่งน้ำนองบ่หันครูบ่หันมันใหม่อยู่เด้
โอ้ใส่รถใส่หยัง
ซักเลยไหม
ปลายซักออกมาแล้วหั่น
ซัก
กูถ่ายวิดีโอไว้ก่อน
คืออยู่บ่ ไป
มันก็คือแม่มันใส่กับหยังมันคือ ซักแล้ว
อืมนั่นล่ะ
โอ้อ้ายมันสีเขียวเลย
แน่นอยู่บ่ล่ะคุณปอย
ฮะ
มันแน่นอยู่บ่
ไว้ใส่เด็ดมาทุกอู้ ไว้ดีไว้น้อย
อืม ถ่ายรถออกบานนี่ ฮอดกรุงเทพแล้วก็ตัดขาส่งออก
ไปนี่เอามันคันนี้ไปบ่
ยังเลยครับขาวมาเนาะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ เจอกันหลังปีใหม่นะคะ ในช่วงคาบเกี่ยว ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครูทิพย์ไม่สบายค่ะ นอนโรงพยาบาลอยู่ประมาณห้าคืน และก็กลับมาพักฟื้นอยู่บ้านอีก ห้าวันนะคะ เอ้ยไม่ใช่เจ็ด เจ็ดวันนะคะ หนึ่งสัปดาห์ จากนั้นก็เพิ่งได้ไปทำงานได้สองวันนะคะ วันนี้ก็เลยคิดว่า จะทำวิดีโอ โดยเอาวิดีโอที่เราถ่ายไว้ ตอนที่จะไปส่งลูกกลับไปไปทำงานที่กรุงเทพนะคะ ส่งลูกสาวคนโต ก็มีลูกชาย ลูกสาวอีกสองคนนะคะ ทำให้นึกถึงคอมเมนต์หนึ่งที่เขียนมาบอกว่า สมน้ำหน้าตัวครูทิพย์นะคะ ที่แฟนทิ้งก็เขาคงเบื่อ เพราะเราเป็นทั้งครูและก็เป็นทั้งภารโรง และลูกก็คงจะออกมาไม่มีพ่อประมาณนี้ ก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร เขาจึงเขียนคอมเมนต์แบบนั้น และเขียนเพื่ออะไรนะคะ ก็เก็บมาคิดอยู่บ้างนิดหน่อย เลยจะขอตอบเลยนะคะ ครูทิพย์มีลูกสามคนดังที่เห็นตอนต้นของคลิปนี้นะคะ มี หญิงชายหญิงสามนะคะ มีพ่อเป็นตัวเป็นตนแต่งงานนะคะ จากนั้นเราก็จดทะเบียนหย่ากัน ครูทิพย์เป็นผู้ปกครองลูกทั้งสามก็พาลูกมาอยู่ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าจะหมายถึงแฟนที่เป็นชาวต่างชาติชาวอเมริกันที่เรามาคบหากันประมาณ เจ็ดแปด ปีที่ครูทิพย์ หย่าแล้วก็นี่และเขาก็มาดูแลเลี้ยงดูลูกเต้า และก็เลี้ยงดูครูทิพย์จนเจือจนกระทั่งถึงช่วงที่เป็นโควิดเขาก็ไม่ค่อยได้มาเนื่องจากว่าเขาอยู่ในกลุ่มประเภทความคิดว่าไม่อยากจะฉีดยานะคะ เขาจึงรอว่า เมื่อไหร่ที่เปิดทางว่าไม่ต้องฉีดก็มาได้เขาถึงจะมา หรือไม่ก็รอให้ครูทิพย์เกษียณและไปอยู่กับเขาประมาณนี้นะคะ แต่ก็คงยากอยู่พอสมควรเพราะว่าเคยไปทำวีซ่าสองครั้งและก็ไม่ผ่าน จึงเกิดความคิดว่าเขาน่าจะเป็นฝ่ายมาอยู่กับเราเมื่อถึงคราที่เพิ่นเกษียณจึงภาวนาให้ท่านให้เพิ่น <laughs> ให้ท่านว่าซั่นให้เพิ่นยอมฉีดวัคซีนนะคะ ฉีดยาฉีดวัคซีน เอายากเนาะคนอีสานแหมกลากะมาอยู่กับครูทิพย์อยู่บ้านนอกอยู่ ที่อำนาจด้วยกัน ซึ่งก็แล้วแต่วาสนาแล้วแต่อนาคต แต่ก็ยังมีผู้มาคอมเมนต์และอย่างรู้มากไปกว่า หรือ เขาไม่รู้เลยนะว่าครูทิพย์กับแฟนนี้ตกลงกันและคุยกันว่าหากแฟน คิดอยากจะมีใครสักคนก็ให้เขามีได้ครูทิพย์ไม่ได้ห่วงห้ามเขาเท่าที่เพื่อนดูแลมาหลายปีก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องมาสมน้ำหน้าไม่ต้องตายละวากับครูทิพย์ในเรื่องที่ว่าแฟนจะทิ้งนะคะครูทิพย์รับได้พูดมาเลยก็ไม่โกรธอะไร แต่อย่าพูดว่าครูทิพย์ท้องไม่มี ลูกไม่มีพ่อนะคะ ครูทิพย์ลูกทั้งสามคนเขามีพ่อค่ะ พ่อเขาเป็นข้าราชการครูนะคะ เพียงแต่ว่าเราหย่าร้างกัน และครูทิพย์เป็นผู้ดูแลลูกเท่านั้นเอง ส่วนการที่ครูทิพย์ชอบทำสวนทำอะไร ก็ไม่ใช่ว่าครูทิพย์มีลักษณะเป็นภารโรงเป็นครูนะคะ ไม่ว่าครูไม่ว่าภารโรงชาวไร่ชาวนาใครก็ได้ที่มีจิตใจรักสวน รักความ อ่าร่มรื่นของต้นไม้ ก็มีสิทธิ์ที่จะทำมีสิทธิ์ที่จะปลูก และครูทิพย์เป็นคนที่ไปไหนไม่ได้ เพราะต้องเลี้ยงดูพี่ชายที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตส่วนมากจะอยู่บ้านจึงพยายามหาอะไรโน่นนี่นั่นทำซึ่งจะเห็นว่าครูทิพย์ก็จะลงมือทำเอง เพราะว่าแฟนครูทิพย์อยู่ไกล และลูกๆเขาก็มีงานมีการทำลูกคนหนึ่งก็เรียนหนังสือ อีกลูกคนหนึ่งก็ทำงาน อีกลูกคนหนึ่งก็ทำงาน ประมาณนี้นะคะ เวลาเรามาเจอกันปกติถ้าไม่มีโควิดนะคะ แฟนครูทิพย์ก็จะกลับมาเยี่ยมทุก ปีละสองครั้งนะคะ ทุกปีเลย แต่ตั้งแต่โควิดเขาก็มาไม่ได้ เป็นเพราะว่าเขายังไม่รับการฉีดยานะคะ และเขาตั้งใจว่าเขาจะไม่ฉีด หากแม้มีเงื่อนไขแบบนี้เขาก็จะรอให้ครูทิพย์เกษียณและไปอยู่กับเขา ซึ่งครูทิพย์ก็คิดว่าหากเป็นบุพเพวาสนากันจริงๆ เราก็จะได้เป็นคู่กันและได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอ่าจบอย่าง happy ending แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ใช่เนื้อคู่กัน มันมีวิบากกรรมที่เราจะต้องพลัดพรากจากกัน ก็ถือว่าขอบคุณชะตาชีวิตที่ทำให้เราได้มาพบกันในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ครูทิพย์สรรเสริญเยินยอและก็ขอบพระคุณเขามากที่สุด แฟนครูทิพย์เป็นคนดี ช่วยเหลือ เจือจุน เลี้ยงดูครูทิพย์และลูก จนผ่านวิกฤตความ ทุกข์ยากลำบากมา จนถึงวินาทีนี้ทำให้มีบ้านมีรถมีอยู่มีกิน อยู่ระดับหนึ่ง ไม่ได้เป็นเศรษฐีร่ำ แต่ก็ไม่ได้ยากจน ไม่ได้ข้นแค้นจนกระทั่งว่าข้าวสารกรอกหม้อ เป็นคนที่อยู่พออยู่พอกินนะคะ หนี้สินก็มี หนี้สินก็มี ความสุขก็มีนะคะ จึงคิดว่าท่านที่คอมเมนต์มา ขอบคุณที่ห่วงใย ขอบคุณที่รู้มากมาย และพยายามที่จะแจ้งให้ครูทิพย์ในด้านเมื่อที่ครูทิพย์ไม่ทราบ ซึ่งก็ขอบพระคุณมากๆ แต่ขอร้องอย่าว่าลูกครูทิพย์ เป็นลูกที่เกิดมาโดยไม่มีพ่อนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่คุณคอมเมนต์มา ขอบคุณ แต่อย่าล้ำเส้นไปถึงลูกของครูทิพย์นะคะ เขาไม่เกี่ยว ไม่ว่าครูทิพย์จะทำดีหรือไม่ดี หรือครูทิพย์จะเป็นยังไงในชีวิตที่ผ่านมา อนาคตปัจจุบันอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่นะคะ แต่ขอยกเว้นลูกของครูทิพย์ไว้ เขาจะต้องเจริญเติบโตไปข้างหน้า เขาจะต้องพบสิ่งดีๆ ครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งที่มีลูกแล้วแต่งงานกันมีลูกและถึงได้หย่าร้าง ถือว่า ลูกอยู่ในกลุ่มที่ น่ารักน่าสงสาร น่าเอ็นดู และให้ความเข้าใจเขามากๆ ให้ความอบอุ่นเขามากๆ ไม่ใช่จะมาซ้ำเติม หรือไม่ใช่จะมาต่อว่าเพื่อเอาความสุขทางใจตนเอง ขอให้แคร์ความรู้สึกของเด็กในกลุ่มที่พ่อแม่หย่าร้างกัน ดังเช่นกลุ่มของลูกของครูทิพย์นี้ ครูทิพย์เลี้ยงลูกไม่เคยให้ลูกรู้สึกว่าขาดพ่อ และขาดแม่ ครูทิพย์เป็นได้ทั้งแม่และเป็นได้ทั้งพ่อให้กับลูก และทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะหันเหจากชีวิตได้หย่าร้างกับสามี ตั้งใจจะอยู่แบบปกติธรรมดาเพราะว่าเรามีอาชีพครู หันเหชีวิตมาเดินสายฝอ ก็เพราะว่าจุดหนึ่งก็คือเพื่อจะหาทางออกทางรอด หาคนที่ใจดี หาคนที่รักเรา และดูแลเรากับลูก และในที่สุดครูทิพย์ก็เจอเขา ซึ่งแฟนของครูทิพย์เขาก็เป็นคนดี เขาดูแลมาตั้ง เจ็ดแปด ปี ไม่ว่าอนาคตข้างหน้า ถามว่าเรามีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกัน เรามีบ้างค่ะ เรามี แม้กระทั่งปัจจุบันนี้ครูทิพย์ก็เปิดว่า เปิดทางเสมอว่าหากเราไม่ใช่เนื้อคู่กัน เราก็มีอันต้องพลัดพราก แต่ถ้าเราใช่เนื้อคู่กัน ไม่ว่าจะเป็นลิ้นกับฟันทะเลาะ กัดกันยังไง ไม่เข้าใจกันยังไง เกิดปัญหากันแบบไหน วันหนึ่งเราก็ต้องโคจรมาเข้าใจกันและอยู่ด้วยกัน ถ้าเราใช่เนื้อคู่นะคะ แต่ถ้าเราไม่ใช่เนื้อคู่แล้ว ไม่ว่าจะมีโอกาสอยู่ใกล้ชิดทำดีกันแค่ไหน วันหนึ่งก็ต้องมีอันต้องจากไป ฉะนั้นณโอกาสนี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห หก ปีกระต่ายนะคะ ขอให้เป็นปีแห่งความสุข หลายครอบครัวพบกับข่าวดี ได้รับข่าวดี ลูกดี ลูกน่ารัก ลูกประสบ ลูกประสบความสำเร็จในชีวิตการงาน แต่หลายครอบครัวอาจจะกำลังอยู่ในวิบากกรรมต่อสู้ดิ้นรนนะคะ ก็ขอให้อดทนสู้และผ่านไป ถ้าหากว่าทุกชีวิตมีความเสมอกัน ไม่มีความล้ำเส้น ไม่มีความแตกต่างกัน ไม่มีว่าคนนั้นจนคนนั้นรวย โลกนี้ก็ขาดสีสัน โลกนี้ก็ไม่มีเศรษฐี โลกนี้ก็ไม่มีคนจน เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อเราเจอตรงนี้ วันนี้เรามีความสุขเท่านี้ วันหนึ่งอาจจะมีมากกว่า วันหนึ่งอาจจะมีทุกข์ หรือทุกข์กว่า ครอบครัวเราวันนี้อาจจะสุขสมหวัง วันพรุ่งนี้จะเป็นอะไรเราไม่ทราบ แต่ถ้าใครพบความสุขแล้วขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นนะคะ ส่วนครอบครัวใดที่กำลังเผชิญ หรือพบกับปัญหาต่างๆนานา ขอให้คลี่คลาย และผ่านพ้นไปด้วยดี พบแต่สิ่งดีๆ มีความสุขในชีวิตทุกครอบครัวนะคะ ด้วยความรักและความห่วงใยจากครูทิพย์นะคะ มีความสุขทุกท่านนะคะ และก็ขอบคุณท่านที่คอมเมนต์ อ่า เผอิญว่าลูกเข้ามาเห็น และลูกก็เลยให้แม่นี้ ลบออกนะคะ ลบออก จึงคนอื่นอาจจะเข้ามาไม่เห็น แต่เขาก็พูดว่าประมาณนี้แหละ อุ๊ยตายละ อ่า แฟนทิ้ง เขาก็คงระเบื่อละที่ละสิ เพราะว่าเป็นทั้งครูและพระผสมพานโรงลูก ก็คงมีลูกไม่มีพ่ออะไรประมาณนี้ <laughs> เออ ขอบคุณมากนะคะ เสียงครูทิพย์ก็ยังไม่ดีเท่า เท่าที่ควร เพราะว่าไปทำงานสองวันก็เริ่มสอน แต่ สุขภาพก็ยังไม่ดีหลังจากที่ออกจากโรงโรงพยาบาลก็มาพักฟื้นอยู่ที่บ้านอีกเจ็ดวัน ไม่มีไข้ ไม่มีไอ แต่มีความเหนื่อยนะคะ เพราะว่ายังต้องไปเอ็กซเรย์ปอดอีกรอบหนึ่งในวันที่ ในสัปดาห์หน้านะคะ ฉะนั้นขอบคุณทุกท่านที่ทนฟังและเรื่องราวต่างๆที่ครูทิพย์อาจจะเล่าปะติดปะต่อ <laughs> ไม่ไม่ได้เท่าที่ควรนะคะ ก็ขอบคุณมากเพียงแต่ว่ามันค้างคาใจ ตอนแรกว่าจะเก็บไว้ แต่สุดท้ายก็ขอเล่านะคะ โดยการเล่าประกอบคำบรรยายในคลิปแรกที่โชว์ให้เห็นว่านี่แหละครูทิพย์มีลูกสามคน เป็นหญิงเป็นชายน่ารัก นะคะ และก็ เอาคลิปวิดีโอที่ถ่ายทำไว้ตอนที่ เดินเก็บ มะขามป้อมก่อนที่จะเดินทางไปสารคามไปบวชลูก เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้ทุกคนที่เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรของครูทิพย์มีความสุขนะคะ ส่วนท่านที่ อาจจะคิดไม่เข้าใจครูทิพย์และจะเปลี่ยนใจเข้าใจก็ขอบคุณนะคะ แต่ถ้าท่านยังคิดว่าจะเข้าใจในลักษณะของท่านตามความคิดของท่านตามอคติของท่านก็แล้วแต่นะคะ ขอให้เอาตามความพอใจความสบายใจ แต่อย่าลืมว่าเราเกิดเป็นมนุษย์ด้วยกัน เราไม่เคยไปด่าไปว่ากัน เรามองเราเห็นอะไร คอมเมนต์ได้ติชมกันได้นะคะ แต่ให้อยู่ในขอบเขตที่พอดีพองาม ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เป็นกระจกส่องให้ ทุกคอมเมนต์ถึงแม้ช่องของครูทิพย์จะมีคอมเมนต์น้อยมาก มีคนที่คอยติดตามครูทิพย์น้อยมากนะคะ แต่ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชม และจะถือว่าสิ่งที่คุณคอมเมนต์มาคือความเป็นห่วงเป็น คือความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจากใจ ขอให้คุณมีความสุข พบสิ่งดีๆเช่นกัน บ๊ายบายนะคะ มีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ โอ้ย ปีนี้จักแม่นสะออนเด้อ บักขามป้อม หลายจนได้ดองไว้เด้อพี่น้อง เต็มตู้เย็น เอาให้ผู้ใดมาขอก็ให้นะคะ แต่ก็ลองดองไว้นะคะ จะเฮ็ดมะขามป้อมแช่อิ่มนะคะ จะลองเบิ่งจักสิเป็นจั่งใดล่ะค่ะ หมักไว้ก็มี บ่รู้ว่าผลจะออกมาแบบใด อู้ย ดีเดะค่ะ ออนซอน ออนซอน อั่น กลับมาแต่บวชลูกนะคะ ก็ออกจากโรงบาลมาแฮ่งเต็มพื้นเน่านะคะ บ่ได้ถ่ายไว้ให้เบิ่งค่ะ อันนี้เอาตัวถ่ายไว้แต่บ่ทันได้เอาโพสต์ลงเนาะค่ะ ก็เลยเอามาต่อปะติดปะต่อกับคำบรรยาย นี่ก็เลย บัดนี้ถ้าสิปล่อยให้ไปตามธรรมชาติก็เป็นคลิปยาวอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงนะคะ ก็เลยเฮ็ดเร่งให้เพิ่นเร็วจักหน่อยนะคะ เอาช่วงเก็บมันมันมาฝากนะคะ พู้นได้เต็มกะตา บ่แม่นเต็มกะตาละกายครึ่งละค่ะพี่น้อง กายอีหลี ลาแล้วยังอยากเว้าเดะนี่เห็น เพราะว่าคลิปมันยังยาวอยู่นะค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆ ไผอยากได้ไผอยากกินมาเด้อค่ะ มาบ้านครูทิพย์มาเอาไปกินนำกันค่ะ เดี๋ยวจบด้วยการมาดูสระน้ำน้อยๆของครูทิพย์นะคะ ยังไม่ได้ปลามาลอยด้องแด้งด้องแด้งเลยค่ะ แต่กำลังจะคิดวางแผนจะหากุหลาบหิน หาอะไรนะคะ ต้นตีนเป็ดและก็หญ้ามาปลูกนะคะ นี่เห็นไหม น้ำใสสะอาดดีอยู่นะ น้ำก็ใสดีอยู่ค่ะ แต่ยังไม่มีปลา โอ้ย ออนซอนค่ะ ออนซอนนี่ล่ะ พอเขาได้ว่าเนาะ ครูผสมภารโรง เพิ่นว่า จั่งว่าคิดได้จั่งใด จั่งเอามาเว้ามาว่าให้กันเนาะค่ะ มารู้ มา มารู้กว่าครูทิพย์แท้ <laughs> เอ้ยเนาะ บ๊ายบายค่ะ ไปอีหลีละบาดนี้